First things first, I'm the realest. Realest. Drop this and let the whole world feel it.
สวัสดีครับทุกคนพบกันใหม่ผมเองนะจ๊ะแหมไม่ได้รีวิวตัวที่เรียกนะที่เป็นเซรั่มหรือว่าเป็นตัวบำรุงรักษาผิวกันมา หลายอาทิตย์แล้วก็ว่าได้เนาะไปรีวิวแต่มาสอะไรบ้าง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  <laughs> ก็มาดูกันบ้างดีกว่าสำหรับประเภทผลิตภัณฑ์ที่คนให้ความนิยมมากๆเลยนะฮะทั้งอดีตและปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็คือเซรั่มที่มีส่วนผสมของวิตามินซีนั่นเองนะฮะซึ่งก็จริงๆวิตามินก็มีหลายแบบหลายตัวใช่ปะฮะมีวิตามิน E แรกๆโด่งดังพวก KA ครีมพวก Smooth E ครีมอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นแบบว่าเน้นนะฮะในเรื่องของแบบว่า scar ที่แปลว่ารอยแผลเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ก็มีผลวิจัยออกมาว่าจริงๆแล้ววิตามิน E เนี่ยต่อให้ทาผิวไปแบบเพียวๆ 100% นะฮะวิตามิน E ตัว E นะ ทาไปเพียวๆ 100% เลยเนี่ยผลประโยชน์ที่ได้ก็ไม่ได้มากอะไรมากมายนะฮะเพราะว่ามันจะเหมือนสารสกัดอื่นๆมากกว่าในครีมนั้นที่ช่วยนะฮะอย่างเช่นอะโลเวล่าใบบัวบกเซนเทล่าอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยเรื่องแผลเป็นเสริมๆกันไปมากกว่าวิตามิน E เป็นแค่เหมือนแบบตัวเสริมนะฮะไม่ใช่เป็นตัวหลักแต่ว่าวิตามินที่เป็นตัวหลักแล้วก็แบบใช้แค่ตัวเดียวเดียวๆแล้วเห็นผลได้นั่นก็คือวิตามิน A นะฮะ A หรือว่า retinol หรือว่า retinoic acid ก็เป็นกรดวิตามิน A หรือว่าอนุพันธ์ของกรดวิตามิน A เนี่ยสองตัวเนี้ยใช้เดี่ยวๆก็ได้เห็นผลใช้ไม่ต้องเยอะด้วยแค่ 0.05% หรือ 0.025% อย่างเรติน A หรือว่าสตีอะไรนั่นนะฮะก็เอาไว้ทาสิวจัดเป็นยาจัดว่าแรงพอสมควรแต่ว่า คือเอาไว้รักษารอยสิวได้รอยดำได้นะฮะกระตุ้นคอลลาเจนก็ได้นี่พูดถึงวิตามิน A นะฮะกรดวิตามิน A นะฮะ retinoic acid หรือว่า retinol นั่นเองนะฮะก็เป็นอ่อนกว่ากรดวิตามิน A หน่อยก็คือ retinol นะเป็นเครื่องสำอาง ก็พูดง่ายๆก็คือว่าวิตามิน A แรงมากผลประโยชน์เยอะอะไรนะคุณอนันต์แต่โทษมหันต์เหมือนกันเพราะว่าถ้าทาใกล้ปากปากจะลอกนิดนึงนะฮะแล้วก็ไม่นิดนะเคยทาใกล้ปากมันก็ลอกเยอะเหมือนกันแล้วก็คนท้องห้ามใช้ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ย ไหม้หรือว่าไวแดดได้ง่ายๆเลยวิตามิน A เนี่ยนะฮะอันตรายเหมือนกันสำหรับการแบบใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ใช้แล้วต้องหลบแดดต้องทาครีมกันแดดดีๆด้วยมันมีข้อ side effect หรือว่าผลข้างเคียงเยอะมากเลยทีเดียวนะแต่ว่าจะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นวิตามินที่เอามาทาหน้าเดี่ยวๆได้เหมือนกันนะก็คือวิตามินซีที่พูดถึงในวันนี้นะฮะซึ่งเป็นวิตามินที่แม้ว่าใส่มาเดี่ยวๆก็ทำงานได้ดีแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าใส่วิตามิน E ลงมาหน่อยนึงใส่ folic acid ลงมาหน่อยนึงก็จะช่วย ยิ่งทำงานดีขึ้นไปอีกเลยนะฮะทีนี้วิตามินซีก็มีหลายแบบหลายฟอร์มหลายรูปแบบนะฮะทั้งแบบว่าละลายในน้ำก็ได้นะฮะแบบว่าเข้ากันกับน้ำรักน้ำรักปลารักซากุระนะ <laughs> เข้ากันได้กับน้ำก็จะเป็นวิตามินซีแบบธรรมดาธรรมชาติปกติ เขาเรียกว่า ascorbic acid นะฮะคนเรียนชีวะเรียนอะไรอย่างนี้ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะคนไทยเรียนหนังสือก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วกินส้มกินฝรั่งก็คือได้ตัวนี้ไปเป็นวิตามินซีแบบละลายน้ำได้ซึ่งเครื่องสำอางก็เอามาใส่ผสมเหมือนกันนะเช่น อย่างถูกหน่อยที่เคยรีวิวไปแล้วพูดหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะกอร์นเย่ตัวที่เป็นหลอด เห็นปะฮะ หลอดสีขาวๆรุ่นนี้นะที่เป็นหลอดปลายๆเนี่ยเขาเรียกว่า Dark Spot Collector เนี่ยก็มี ascorbic acid หรือวิตามินซีชนิดละลายน้ำเนี่ยนะฮะ 5% นะฮะใส่ลงไป 5% ขายอยู่ประมาณ300 บาทนะฮะแต่ว่าข้อจำกัดของวิตามินซีตัวนี้ก็คือว่าตายง่ายสลายไวนะฮะแล้วก็โดนอากาศก็ไปแล้วปกติเป็นสีขาวก็กลายเป็นสีน้ำตาลก็คือเสื่อมง่ายตายง่ายนั่นเองวิตามินซีแบบ ascorbic acid เนี่ยนะฮะ แต่ถ้าแบบอยากได้ปริมาณสูงขึ้นมาหน่อยเข้มข้นมากกว่าการนิเย่หน่อยการนิเย่ใส่แค่ 5% ใช่ปะมันก็คาดหวังผลได้ในเรื่องแค่ว่า antioxidant ต่อต้านอนุมูลอิสระแค่นั้นนะฮะลดรอยดำเนี่ยก็เป็นผลพลอยได้อาจจะไม่ได้ลดดีๆมากเท่าไหร่ก็เลยขายแค่300นะก็ต้องทำใจว่าจ่ายตังค์300 บาทก็ได้ของ300ไปอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าคุณมีเงิน 3,000 10 เท่านะฮะคุณก็ไปซื้อ Kiehl's ได้เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นแบบว่าไฮโซมีสตางค์อะไรเงี้ยนะฮะก็จะได้วิตามินซีมาอีกเท่าตัวเลยนะฮะตัวนี้ ฉลากมันสีขาวเนาะสว่างนิดนึงอ่ะอย่างนี้เห็นไหมล่ะ เห็นแล้วใช่ปะ Kiehl's นะ powerful strength นะฮะ line reducing นะฮะเป็น concentrate ชื่อเป็น concentrate ก็บอกว่าเข้มข้นนั่นเองนะฮะซึ่งวิตามินซีที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นวิตามินซีประเภทละลายน้ำเหมือนกันนะฮะ 10.5% วิตามินซีมากกว่าการนิเย่2เท่ากว่า2เท่าตีเป็น2เท่าแหละแต่แพงขึ้น10เท่าแต่ว่าถ้าเป็น 10% ปุ๊บเนี่ยมันจะคาดหวังผลในเรื่องของการลดรอยดำได้ปรับผิวขาวขึ้นได้ลดริ้วรอยได้ดีกว่า 5% นะแล้วก็ช่วยให้ รอยดำต่างๆเนี่ยจางลงไวนะฮะอาการ burn แดด burn แสงแดดเนี่ยจะดีกว่าตัว 5% แน่นอนแต่ว่าราคามันก็สูงขึ้นตามต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าก็บวกค่าการตลาดค่าโฆษณาค่าอะไรไปเยอะแยะเลยก็เลยเป็นพันๆ 3,000 อยู่ที่เคยรีวิวไปในถูกและดีนะ2ตัวนี้คู่กันใช่ไหมคะ ก็จะพูดปูทางมายังเซรั่มตัวนี้ให้ดูกันว่ายี่ห้อนี้เนี่ยนะฮะชื่อยี่ห้อ Dr. Jessica Wu ไม่ใช่เจสสิก้าฮูใครอะนะไม่ใช่นะเจสสิก้าวูคือใครคือคุณหมอคนหนึ่งซึ่ง เป็นคุณหมอที่ดังในไหนดังในแวดวงนะฮะฮอลลีวูดเซเลบอะไรเงี้ยที่อเมริกานะฮะก็จะเป็นแบบหมอที่รักษาเซเลบอะนะฮะเซเลบจะเข้าหาหมอคนนี้แบบในเรื่องของผิวพรรณอะไรเงี้ยแต่ว่าโชว์ product ให้ดูก่อนว่าหน้าตาดีมากก็คือแบบดู high technology ดูทันสมัยดูแบบล้ำอะเรียกอะไรนะให้ดูนะฮะจะเป็นขวดแบบนี้นะฮะ4ขวด เนาะมา4ขวดขวดละ10มิลลิลิตรนะฮะก็ได้40มิลเดี๋ยวไปดูตรงกล่องดูตรงชัดๆกันดีกว่าเนาะเนี่ยเป็นภาพของขวดแล้วก็ packaging ต่างๆนะฮะกล่องใหญ่มากเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าดูสวยงามดูแบบน่าใช้ทีเดียวแหละนะฮะดูแบบ ดีๆนะหมายถึง packaging นะดูน่าใช้ทีเดียวนะฮะโอเคนะฮะกล่องของเขาใหญ่ปะ ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะซื้อทีหนึ่งนี้ต้องใส่กล่องไปรษณีย์แบบเบอร์อะไรงองูงี้จอจานอย่างนี้นะฮะใหญ่มากนางไปจบนะฮะที่ฮาร์วาร์ดนะฮะมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะได้ board certified นะฮะในส่วนของ dermatologist นะฮะหรือว่าเป็นหมอผิวหนังโดยตรงเลยนะฮะไอตัวผลิตภัณฑ์นี้เขาชื่อว่า Vivid ไม่เคยได้ยินนะฮะตั้งแต่เข้าวงการเครื่องสำอางมาตั้งแต่รีวิวซื้อเองบ้างได้มาฟรีบ้างอะไรบ้างไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์ไหนชื่อตั้งชื่อว่า Vivid นะฮะ Intense Serum Professional Strength เลยนะนี่นะฮะชื่ออย่างนี้นะ Vivid Vivid แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ Google สินะเปิดดิกสินะฮะแต่ว่ารู้ว่า intense คือเข้มข้นนะ intense เนี่ยแปลว่าเข้มข้นแล้วก็ professional นะฮะก็แปลว่าแบบมืออาชีพเป็นสูตรที่แบบ strength นั่นคือแบบแรงหรือว่าอะไรนะคาดหวังผลได้เป็นสูตรที่แบบโอ้โหเข้มข้นมากเลยเลยประมาณนั้นแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นมากเลยนะฮะเขาเป็นรุ่นที่นำเข้าจากญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วก็มีภาษาอังกฤษก็มีนะแต่ว่าตัวนี้เขาส่งมาให้แบบเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นทีนี้เข้าเรื่องเลยนะฮะก็คือว่าเขาเคลมไว้ใน product วิตามินซีตัวนี้เขาช่วยอะไรบ้างนะฮะข้อ1คือ support collagen production collagen ก็คือโปรตีนในผิวหน้าเราที่ทำให้เราดูเด็กดูอ่อนเยาว์ดูแบบเต่งตึงเนี่ยนะฮะก็คือโปรตีนคอลลาเจนและก็อีลาสตินแต่ตัวนี้เนี่ยจะช่วย support นะฮะการผลิตคอลลาเจนให้มีปกติแล้วก็มากขึ้นเวลาทาไปแล้วมันก็จะช่วยกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นไปเรื่อยๆให้หน้าฟูเด้งอิ่มขึ้นว่างั้นเถอะนะฮะแล้วก็ create a radiant complexion radiant นะฮะเหมือน Olay White Radiant นั่นคือแบบดูขาวดูกระจ่างใสขึ้นอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ smooth ผิวนะฮะทำให้ผิว texture ของผิวเนี่ยเนียนแล้วก็เรียบขึ้นรูขุมขนแคบลงอะไรประมาณนั้นนะฮะก็หน้าเนียนอ่ะงานหน้าเนียนไอ้เจ้าตัวสีขวดนี้นะฮะมีวิตามินซีที่แบบเป็นหลายๆฟอร์มด้วยกันฟอร์มละลายน้ำฟอร์มละลายในไขมันนะฮะรวมกันเนี่ย 15% นะฮะ Garnier มี5 Kiehl's มี 10.5 แต่ตัวนี้มี 15 นะฮะเยอะมากนะแล้วก็จะเป็นตัวที่บอกไปว่ามันดูดซึมได้ดีนะฮะเขาก็จะมีตารางมีกราฟมาให้นะว่าเขาใช้วิตามินซีแบบ ดูดซึมง่ายนะให้ดูนะฮะนี่มาแล้วโอ้โหมาเป็นตำราแพทย์เลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นแพทย์เป็นหมอเนาะเขาก็ต้องแบบว่าล้ำลึกเรื่องพวกนี้นิดหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าวิตามินซีทั่วไปที่เป็นแบบว่า counter brand ใช้กันเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการดูดซึมประมาณนี้นะกราฟแท่งนี้ก็คือจะแบบว่าดูดซึมน้อยกว่าของเขาของเขาเนี่ยจะเป็นวิตามินซีแบบพิเศษนะฮะชื่อวิตามินซีเขาเรียกอะไรนะตัวย่อนะเขาเรียกว่า VCIP นะฮะเป็นวิตามินซีที่แบบถูกดูดซึมผิวหนังดูดซึมได้ดีกว่านะฮะถูกดูดซึมได้ดีกว่านั่นเองนะฮะก็เนี่ยเป็นกราฟแสดงว่าของเขาลดกว่านะอะไรประมาณนั้นนะฮะก็โฆษณานะคะอื่นๆก็จะแบบว่า ขวดนึงนะนี่ไงเห็นไหมเขาเขียนเอาไว้นะคะว่าขวดนึงเนี่ยมี 15% จริงๆนะฮะกุ้งไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาหรือมโนไม่ได้มโนนะ เนี่ย 15% จริงๆนะฮะแล้วก็มี ascorbic acid แบบที่คิวใช้นะฮะ อยู่ด้วยแล้วก็จะมีวิตามินซีที่เป็นละลายในไขมันอีกด้วยนะฮะประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีผลการทดลองใช้นะฮะของคนที่เขาใช้กันแล้วเนี่ยในกลุ่มอาสาสมัครเนี่ยนะครับบอกว่าใช้วิตามินซีทาหน้าไปเนี่ยนะฮะการศึกษาของ University of California นะลองอ่านดูนะฮะ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียของประเทศอเมริกานะฮะของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะก็จะศึกษาเอาไว้ว่าตัววิตามินซีเนี่ยทาไปเรื่อยๆเป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ยจะช่วยเพิ่ม cell proliferation rate นะฮะ cell proliferation rate ก็คือการผลัดผิวผลัดเซลล์ผิวเนี่ยผลัดได้ออกไปได้ไวขึ้นนะฮะก็คือเร่งกระบวนการผลัดผิวเหมือนพวก AHA BHA ด้วยเหมือนกันแต่ว่าเป็นการผลัดผิวแบบเบาๆแต่ว่าช่วยได้นะฮะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลิศ หนาประมาณ20หน้า <laughs> เลือกเฉพาะอันที่สำคัญสำคัญก็พอนะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยช่วยกระตุ้นคอลลาเจนเมื่อเปรียบเทียบกับวิตามินซีแบบ L ascorbic acid เฉยๆนะฮะแล้วก็ช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่ทำลายผิวทำลายคอลลาเจนอะไรเงี้ยนะฮะก็ช่วยได้หลายเรื่องเยอะลดริ้วรอย เม็ดสีล่ะเม็ดสีก็ทำได้เหมือนกันนะฮะก็ใช้ที่ความเข้มข้น 0.1% ก็คือ ลดได้แล้วอะนะฮะแต่ว่าตัวนี้ใส่มามากกว่านั้นอีกอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าก็คือแบบไม่ได้หายไปเลยหรอกนะก็เนี่ย กระหรือเขาเรียกอะไรรอยกระนะฮะก็จางลงอะแต่ว่า ก็ยังมีนะก็ดูรู้ว่ามีเป็นคนมีกระแต่ว่าก็จางลงไปบ้างพอสมควรนะฮะเขาก็ test มาอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะก็น่าเชื่อถือทีเดียวแหละประมาณนี้แหละคุณผู้ชมข้ามๆไปบ้างโยนโยนไปบ้างนะฮะก็เอาแบบสรุปเนื้อเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมีงานวิจัยรองรับนะฮะวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินซีเป็นวิตามินที่แบบมีงาน paper รองรับเยอะมากๆแล้วก็ช่วยในหลายๆเรื่องเลยทีนี้อันนั้นคืองานวิจัยในแลบนะฮะแต่ว่าบนหน้าจริงเนี่ยกุ้งลองใช้แล้วนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวไปดูเนื้อสัมผัสกันก่อนเลยว่ามันจะเนื้อหนักไหมมันไหมข้นไหมหรือว่าเบาไหมหรือว่ายังไงนะเดี๋ยวไปลองทาหน้าให้ดู
แล้วนะคะ นี่ เนื้อเป็นสีขาวๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ ซึมไวไหม นะฮะ เป็นเนื้อเหมือนจะข้นนะเหมือนจะเหมือนเป็นครีมเหมือนโลชั่นนะแต่พอทาไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น essence นึกออกไหมฮะ essence ก็คือบางและเบาแล้วก็ซึมไวนะ ประมาณนี้ไม่มีสีนะฮะไม่มีความขาวไม่มีความเนื้อ ไม่มีสีเนื้อไม่มีสีอะไรทั้งนั้นนะฮะก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อปกติ นะฮะนี่รอยกดสิวอะไรต่างๆนานาก็นะมีแบบเส้นเลือดด้วยนะฮะ วิตามินซีก็ไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดแต่ว่ามี เกี่ยวข้องในเรื่องของสะเก็ดสิ่งที่เรากดสิวไว้แล้วมันตกสะเก็ดเป็นรอยดำมากๆเนี่ย นะฮะมันก็จะแบบตกสะเก็ดไวแล้วก็ผลัดออกไปไวขึ้นเพราะมันมีฤทธิ์ในการ peeling หรือว่า exfoliatant exfo ผลัดผิวอะนึกออกปะไม่มันนะ ไม่มีความเงาไม่มีน้ำมันอะ นะฮะจะมีความชุ่มชุ่มชุ่มชื่นมากกว่าแต่ก็ไม่ได้บางมากหรอกเป็นแบบความบางกลางๆก็ต้องทานิดนึงให้มันซึมนะฮะ
โอเคนะฮะนั่นก็เป็นเนื้อสัมผัสหรือว่า texture นะฮะว่าทาบนหน้าแล้วเนี่ยมันซึมไวเป็นเนื้อเซรั่มที่แบบเข้มข้นแต่ทาแล้วมันแบบจะเหลวไปเลยแล้วก็ซึมง่ายมากเลยแล้วก็ไม่มีอาการแสบปกติกุ้งทาแบบ BHA หรืออะไร Retin A อะไรเงี้ยนะฮะเวลาแบบทาเยอะๆเนี่ยเวลาทาครีมทั่วไป ตรงร่องจมูกตรงอะไรมันจะแสบๆยิบๆตัวนี้ไม่เป็นนะมันก็แปลกตรงนี้แหละว่าเป็นวิตามินซีที่แบบไม่กัดผิวอะนะฮะทีนี้มาดูผลการเปลี่ยนแปลงกันว่าก่อนใช้เนี่ยกุ้งจะมีแบบรอยสิวอย่างที่รู้กันว่ากุ้งเป็นสิวง่ายนะฮะก็จะมีรอยสิวสม่ำเสมอคือกดมีเวลามีสิวก็จะกดออกตลอดนะฮะเวลากดออกมันก็จะมีรอยทิ้งเอาไว้นะเป็นรอยดำบ้างรอยสะเก็ดอะไรเงี้ยนะฮะก็เนี่ยก่อนใช้ก็จะเป็นแบบสะเก็ดที่กุ้งกดสิวแล้วมันเป็นตกสะเก็ดนะฮะเพราะว่ามีเลือดออกมากับสิวด้วยเนี่ยมันก็จะตกสะเก็ดแบบนี้นะฮะวงกลมไว้นะฮะแล้วก็หลังใช้ไปประมาณขึ้นขวดที่3อะนะฮะก็คือประมาณ20กว่ามิลมันมีเซตหนึ่งมันมี40มิล4ขวดใช่ป่ะฮะขวดละ10มิลเนี่ย ก็ใช้ไปประมาณ3ขวด2ขวดกว่าๆเนี่ยนะก็รอยเนี่ยตรงเนี้ยที่กลมๆเนี่ยนะฮะหลังใช้เนี่ยก็คือสะเก็ดหลุดไปแล้วมันก็จางลงนะฮะผิวก็ดูแบบดูเปล่งปลั่งดู dewy ดู glow ขึ้นมาหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่ารอยก็ไม่ได้หายวับมันก็ยังเหลืออยู่บ้างไม่ถึงกับแบบหาย 100% ไม่ถึงอะไรประมาณนั้นนะฮะก็คือพูดง่ายว่าเป็นตัวที่แบบคาดหวังผลได้ในเรื่องของการลด สีผิวไม่สม่ำเสมอนะฮะเพิ่มความกระจ่างใส boost คอลลาเจนนะฮะแล้วก็ป้องกันริ้วรอยหน้าแก่หน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้ามีกระมีฝ้ามีรอยดำมี ริ้วรอยนะฮะมีไม่มีความเปล่งปลั่งขาดความไม่มีน้ำมีนวลเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะแต่ราคาเท่าไหร่อันนี้กุ้งไม่รู้เหมือนกันนะเขาส่งมาให้กุ้งลอง test ดูนะฮะทำในอเมริกาแต่ราคาไม่มีบอกนะคะเดี๋ยวจะไปหาราคามาให้เนาะแล้วก็ใส่ไว้ใต้คลิปอุ้ยตายหล่นไปเลยนะ <laughs> ใส่ไว้ใต้คลิปแล้วกันว่า40มิลเนี่ย นะกล่องละกี่บาทนะครับกล่องใหญ่มากเลยน่าจะหลายพันอยู่นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะคะเว็บไซต์อะไรซื้อที่ไหนก็พิมพ์ไว้ข้างล่างเหมือนกันนี่กุ้งก็แค่ test อะ test ให้ดูว่าผลเป็นยังไงเนื้อเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ product อื่นๆบ้าง test ให้ดูเดี๋ยวมา test ให้ดูแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันใหม่นะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
I'm so fancy. You already know I'm in the fast lane.